ตอนนี้เราขี่รถมาจากแม่ลาน้อยนะครับ จะไปแม่ฮ่องสอน ตอนนี้เรามาพบกับจุดเจอกับจุดชมวิว แม่ลาหลวง เก็บภาพฝากกันดีกว่า วิวสวยดีนะครับ ที่นี่จุดชมวิวแม่ลาหลวงครับ นี่ครับ โค้ง 722 จุดชมวิวแม่ลาหลวงนะครับ เดี๋ยวพาไปชมวิว วิวสวยมาก ตอนนี้ยามเช้า เวลาประมาณ9 โมงกว่าๆนะครับ อากาศเย็น เย็นสบาย วิวสวยมาก หมอกจางๆครับ หลังจากที่ EP ที่แล้ว เราก็ได้เดินทางออกมาจากสวนป่าดอยบ่อหลวงกันนะครับ ก็เดินทางกันต่อมา แล้วก็มาหยุดพักค้างแรมกันที่บ้านแม่ลาน้อยครับ ทีแรกก็ตั้งใจว่าจะเข้าไปเที่ยวที่นาขั้นบันไดที่ห้วยห้อมกันนะครับ แต่เวลาเรามีไม่พอนะครับ ไว้โอกาสหน้าเราค่อยมาแวะเที่ยวกันนะครับ เราก็ต้องเดินทางกันต่อดีกว่านะครับ
กำลังจะไปไหนนะคะคุณสุชา
น้ำพุร้อน น้ำพุร้อนบ้านหนองแห้งครับ
ติ
ไปดูว่าเป็นยังไง
คิดว่าจะมีน้ำไหม
ชื่อหนองแห้งแต่น่าจะมีน้ำนะครับ
หรอครับ
เพราะเขาบอกมีน้ำพุร้อน แช่ลงแช่ได้ แต่เราจะไปชมไม่เฉยคงไม่แช่นะครับ
ทำไมล่ะครับ
เพราะเดี๋ยวเราต้องเดินทางไปแม่ฮ่องสอนต่อ
โหน่าเสียดายนะครับน่าจะหยุดแช่สักแป๊บ
เดี๋ยวมันอีกหลายเป็นร้อยโลควรจะข้ามกันก่อน แวะชมแป๊บนึง
ไหนๆก็ผ่านมาแล้วใช่ไหม
น้ำพุร้อนเราก็แช่แถวปกติอยู่บ่อยๆ
แต่มันจะไม่เหมือนกันนะคะแร่ธาตุทางเหนือรู้สึกจะกลับมาถ่าย
น้ำพุร้อนบ้านหนองแห้งนะครับ มาแล้ว โอ้สวยมาก
น้ำพุร้อนบ้านหนองแห้ง ตำบลเมืองปอน อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ
อ๋อมีห้องส่วนตัว ห้องแช่ส่วนตัวด้วย
อ๋ออันนี้เราเคยมาไหว้กับอึ้ง
ใช่ปะ
ใช่อันที่เรามาเคยมาว่ายน้ำกับอึ้ง
ใช่เหรอ
ใช่มีสระว่าย
ไม่ใช่
อันเดียวกันเลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่คนละที่
อันเดียวกัน
บอกว่าไม่ใช่โอ้อันนั้นผาบองจำได้ไหมอันนั้นผาบอง
เออ
เออ เถียง
ทำเอง
โครงการสวนหย่อมเฉลิมพระเกียรติ น้ำพุร้อนบ้านหนองแห้งนะครับ นี่เป็นบ่อน้ำพุร้อนสามารถแช่ไข่ได้ มาดูกันนะครับร้อนแค่ไหนโอ้โหควันจาก โอ้โหกลิ่นกำมะถันแรงมาก โอ้โหนี่ร้อนเดือดปุดๆๆเลยนะครับ กลิ่นกำมะถันนี่ร้อนโอ้โหไม่รู้กี่องศาน่าจะเกือบ100 องศาแต่มั้งเนี่ย มีหลายบ่อนะครับ
โอ้ปุดๆเลย
นี่อีกบ่อหนึ่ง โอ้น้ำใสมากอ่ะ
เออปุดๆเลยมีหลาย
โอ้น้ำใสจริงเลย
ใส่จริงเลยอ่ะ
ใสจ๋องเลยใสจ๋องดูน้ำใสมากโอ้โหใส ใสจริงๆนะครับนี่ใส
โอ้ยร้อนปุดๆทุกอันเลยอ่ะ
ร้อนมากอย่าหล่นลงไปเชียว
มีพร้อมกัน
อันนี้ก็มีเ
ลื่น
ป็นห้องแช่ส่วนตัวก็มี
ลื่นลื่นลื่น
ครับเดี๋ยวไม่รู้ค่าบริการเท่าไหร่ต้องไปถามเขาดู
น่าจะ50-60 ร้อนมากี่คนไม่รู้นะ
ไปดูห้องแช่ส่วนตัว มีเป็นสระว่ายน้ำด้วยนะ โอ้ทางเดินเป็นไม้ไผ่ ไม้ไผ่สาน น่ารักมากเลย มีทางเข้าอีกที่หนึ่ง ที่นี่อยู่ไม่ไกลอำเภอขุนยวมเท่าไหร่นะเนี่ย ใครจะมาเที่ยวงานทุ่งบัวตองบานที่ดอยแม่อูคอแวะแช่น้ำพุร้อนที่นี่ก่อนก็ดีนะครับ อ๋อมีเป็นสระว่ายน้ำเลย หนองแห้งฮอตสปริง อ๋ออันนี้เป็นสระว่ายน้ำนะครับ
เดี๋ยวดิอย่าเพิ่งดิ
ทำอะไรกันครับเนี่ย
ร้อน
แช่น้ำพุร้อนแช่เท้า
ฟรีนะคะฟรี
ถ้าแช่ตัวมีห้องส่วนตัวคนละ50 บาทนะ
ค่ะสระว่ายน้ำ20
อ๋อถ้า ห้องรวมส่วนรวมก็20 บาทต่อคน อันนี้แช่เท้าฟรี
แต่ถ้าแช่ส่วนตัวแช่ได้ทั้งรวมทั้งส่วนตัว
อ๋อ
พี่เอ็มถ้าเงินลงไปดำนะ อืม ได้
แต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะขาว
มีกรรมฐาน
ร้อนมากไหมครับ
กำลังดี ไม่แช่เท้าเหรอจ๊ะ
รอลูกสาว
อ๋อรอลูกสาว จะไปเที่ยวไหนกันนะเนี่ย
เที่ยวแม่ฮ่องสอน
คนแม่ฮ่องสอนเที่ยวแม่ฮ่องสอน
อ้าว
ไม่ใช่มาจากแม่สะเรียง
ออกมาจากแม่สะเลียงเราก็มาจากเชียงใหม่แล้วก็มาทางแม่สะเลียง
อ๋อมาจากแม่สะเลียงจะไปแม่ฮ่องสอน เดี๋ยวจะไปแม่ฮ่องสอน
เคยมาที่นี่ยังจ๊ะ อ๋อเคยมาแช่ตัวแล้วเหรอ
แล้วตรงนี้เหรอเมื่อก่อนตรงนี้ก็เคยมา
ตรงนี้ก็เคยมาแช่
เคยมาอยู่แต่ที่เกียจเดินเสื้อผ้า
ดีไหมอะ
ไม่รู้นะไปอาบน้ำพุร้อนวันก่อน
ก็ดีอยู่นะยาย
จะเที่ยวมาในหมู่บ้านปะเข้าไปซอยนี้มา ขวาเลี้ยวขวา
น้ำพุร้อนบ้านผาบ่องนะครับ ตำบลผาบ่อง อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ซึ่งอยู่ห่างจากในตัวเมืองแม่ฮ่องสอนเพียง 10 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นบ้านพักโฮมสเตย์ที่น้ำพุร้อนผาบ่องนะครับ แม่ฮ่องสอน มีบ้านพักนะครับ ก็อันนี้หลังนี้นะครับ 500 บาท มีแอร์นะครับ เดี๋ยวไปให้ชมข้างในเป็นไง นี่นะครับ 500 บาท เป็นไงครับ กว้างขวางใหญ่โต air condition เป็นไงฮะ 500 บาทนะครับ อยู่ได้กี่คน หลายคนนะครับ อยู่กี่คนก็ได้มั้ง ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะอยู่หลายคนได้ 4-5 คนก็ได้ มีห้องน้ำนะครับ ใหญ่โตมโหฬาร คืนละ 500 บาทครับ นอนครับ ที่นี้ก็มีทั้งบ่อแช่ตัว บ่อแช่เท้า แล้วก็มีสระว่ายน้ำที่เป็นน้ำแร่ เป็นน้ำร้อนด้วยนะครับ ส่วนห้องข้างๆกันนี้มี2ห้องครับ ห้องที่ติดกันนี้เป็นห้องพัดลมนะครับ อันนี้จะราคา 300 บาทเท่านั้นนะครับ ก็อยู่ได้หลายคน ข้างในเหมือนกันทุกอย่าง ต่างกันแค่มีแอร์กับไม่มีแอร์เท่านั้นนะครับ ใครมาแถวนี้ก็มาพักแรมได้ กางเต็นท์ก็ได้นะครับ เนี่ยลานกางเต็นท์สวยๆ เขียวๆ หญ้านุ่มๆนะครับ คิดค่ากางเต็นท์ เต็นท์ละ 50 บาทเท่านั้นครับ คิดเป็นเต็นท์นะครับ เต็นท์3คนก็ 50 บาท 2คนก็ 50 บาทนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าถ้าเต็นท์10คน 50 บาทหรือเปล่า ต้องถามเจ้าหน้าที่ดูนะครับ นี่ครับ บรรยากาศข้างๆบ้านพัก เป็นเขา สวยงามมาก แต่วันนี้ที่เรามาสระว่ายน้ำเขาปิดนะครับ ต้องเขาปิดเพื่อทำความสะอาดสระว่ายน้ำ ปล่อยน้ำออก แล้วพรุ่งนี้ก็จะขัด แล้วก็อีกวันมะรืนถึงจะเปิดให้ใช้ได้นะครับ ส่วนที่นี่ก็คือสะพานข้าวก้าวเพื่อสุขนะครับ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับน้ำพุร้อนผาบ่องนั่นแหละครับ เป็นสะพานไม้ไผ่ในพื้นที่นาข้าวนะครับ ซึ่งเป็นศูนย์เรียนรู้ด้านพันธุ์ข้าวของหมู่บ้านผาบ่องครับ โดยจุดเด่นของสะพานข้าวแห่งนี้ก็คือเป็นสะพานไม้ไผ่นะครับ ทอดยาวไปในนาข้าว โอบล้อมไปด้วยขุนเขา และมีบรรยากาศที่แสนจะสดชื่น และเต็มไปด้วยความบริสุทธิ์ของธรรมชาติเลยนะครับ โดยมีบ้านพักไว้ให้บริการด้วยนะครับ มีห้องประชุม มีร้านอาหาร มีร้านกาแฟไว้ให้บริการด้วยนะครับ โดยที่สองฝั่งสะพานไม้ไผ่ก็แวดล้อมไปด้วยนาข้าวเขียวขจีสวยงามจริงๆนะครับ อันนี้เป็นบ่อน้ำพุร้อนที่อยู่นอกรั้วนะครับ ทำไว้ให้ชาวบ้านสามารถมาตักน้ำอาบได้ตลอดเวลานะครับ ไม่มีเวลากำหนดปิดเปิดนะครับใครอยากมาอาบตัวไหนก็มาอาบได้เลย ส่วนด้านในของที่ทำการนะครับก็จะมีเวลาปิดเปิดครับ ชาวบ้านก็สามารถมาตักอาบได้เหมือนกันนะครับแต่จะมีเวลาเปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มตรงครับ บ่อน้ำพุร้อนผาบ่องตั้งอยู่ที่บ้านผาบ่องครับอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน ก็มีทั้งบ่อแช่เท้าบ่อสำหรับอาบน้ำ และก็มีห้องแช่ส่วนตัว โดยเฉพาะอีกด้วยนะครับ ห้องแช่เดี่ยวก็คิดค่าบริการคนละ50 บาทต่อชั่วโมงนะครับส่วนห้องรวมแต่ต้องไม่เกิน10 คนนะครับก็คิดชั่วโมงละ400 บาทครับ
โอ้ ยร้อน
นี่คือคำสุภาษิตนะครับหมูโดนน้ำร้อนลวก
หมูไม่กลัวน้ำร้อนเว้ย
หมูไม่กลัวน้ำร้อน
หมูโดนน้ำร้อนลวกมีที่ไหนสุภาษิตบ้านเอง มีแต่หมูไม่กลัวน้ำร้อนเว้ย
บรรยากาศยามเช้า ที่ น้ำพุร้อนผาบ่องแม่ฮ่องสอนนะครับ
จะไปไหนครับถือถัง
ไปอาบน้ำร้อนไปอาบน้ำพุร้อนนะคะ ยามเช้า หน้าตายังไม่ล้างเลย อย่ามาถ่าย
บ่อน้ำพุร้อนตรงนี้นะครับเป็นที่ สาธารณะให้ประชาชนสามารถเข้ามาตักอาบได้นะครับ ประชาชนแถวนี้เขาก็จะมาเย็นๆเขาก็จะมาตักอาบกันครับ ตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มนะ มาเวลาไหนก็ได้ มาตักอาบเอาแต่อย่าลง ไม่ให้ลงไปแช่นะครับ
จริงๆที่นี่มีสระว่ายน้ำน้ำร้อนด้วยนะครับ แต่ช่วงนี้ หยุด ทำความสะอาดสระนะครับ เลยวันนี้ยังไม่ได้เปิดให้ใช้บริการนะครับ คงต้องเป็นพรุ่งนี้ สำหรับสระว่ายน้ำนะครับ ก็จะมีบ่อแช่ส่วนตัวด้วยนะครับ คนละ50 บาท
บอกแค่
บ่อแช่เท้าก็ฟรี บ่อแช่ส่วนตัวคนละ50 บาทเนาะ กางเต็นท์ที่นี่ก็ได้นะครับ คิดเต็นท์ละ50 บาทต่อเต็นท์กี่คนก็ได้ แต่คิดเป็นเต็นท์นะครับ เป็นหลัง เต็นท์10 คนก็50 บาท
ตอนนี้ไม่มี
เต็นท์คนเดียวก็ 50บาท
แค่ลงแค่เท้ามันร้อน
อะไรอันนี้เป็นบ่อแช่เท้า
ทีนี้ร้อนมาก
แช่เท้าน้ำพุร้อน อันนี้เป็นบ่อแช่เท้า
ทีนี้น้ำพุร้อนเนี่ยร้อนมากเราจะต้อง แบ่ง น้ำมาในถังก่อน เพราะมันร้อนเกิน ร่างกายเราจะรับไม่ไหว แล้วก็ใส่ถังก่อน
เพื่อให้มันพักความร้อนแป๊บหนึ่งใช่ไหม แต่มันจะร้อนช่วงแรกๆแป๊บเดียว
มันให้ร้อนน้อยหน่อย
พอร่างกายเราปรับได้แล้ว เราก็จะทนไหว ก็จะร้อนแต่ช่วงใหม่ๆ พอร่างกายเรายังไม่ปรับยังไม่ได้
น้ำใส่
เอ้ยร้อนไหมร้อนไหม
อย่ามาถ่ายสิคนจะอาบน้ำ
<laughs>
ถ่ายไกลๆ คนจะอาบน้ำมาถ่ายก็สิเนี่ย เดี๋ยวฟ้องศาลเลย ขนไม่ค่อยสวยก็สระขนหน่อย อย่าว่าแต่ผมเลย ไม่ค่อยมี อย่ามองได้แล้วไปได้แล้วไปแล้วบายบาย
นี่เป็นห้องแช่ส่วนตัวนะครับ มีเยอะเลยมีหลายห้อง ก็มีห้อง ส่วนตัวคนเดียว50 บาท ห้อง 2-3 คนก็คิดห้องละ200ก็มี อันเนี้ยโอ้โหมี10 กว่าห้องนะครับเนี่ยห้องส่วนตัว
ว้ายร้อน ออนเซ็นเมืองไทยฟรี ไปญี่ปุ่นเสียตังค์ ดูบรรยากาศในการอาบน้ำที่มองเห็นวิวภูเขา มีหมอก ยามเช้าเนี่ยโอ้โหฟินสุดๆ ไม่มีอะไรฟินไปกว่าการอาบน้ำท่ามกลางภูเขาที่มีสายหมอก และอาบอยู่คนเดียวนะคะ ไม่มีใครอาบเป็นเพื่อนเลย มาอาบกันนะคะผาบ่องผาบ่อง ผ่านมาก็ มาพักค้างอ้างแรมได้300 บาทเท่านั้น นอนได้ประมาณ10 คน แต่เรามากัน3 คนเราก็นอนเต็มที่ไปเลย เนี่ยหลังเบ้อเร่อเลยสองหลัง หลังละ300เอง มี
มีแอร์500พัดลม300 มีสองหลังเอง
เราไม่ต้องการแอร์นะคะเพราะว่าหนาว ต้องปิด สวัสดีค่ะ เราพามาเที่ยวชมบ้านถั่วที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ เข้าไปดูกันค่ะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง มาดูการคั่วถั่วนะคะ ที่บ้านถั่วป่าปุ๊ นะคะ
คนไทยใหญ่เขาเรียกโถ
แวะได้
แวะ
จริง
เล่จิมโถก่อนค่าออแปลว่าอะไรครับเนี่ย
แวะเล่กินถั่วก่อนค่ะ นี่นะคะเชิญ
แวะกินถั่วก่อนค่อยไปเหรอ
อันนี้ถั่วลายเสือนะคะกินได้จ้ะ ขอบคุณ
อันนี้เป็นอะไรอย่างค่ะ
อันนี้ร้อนๆเลยนะคะร้อนๆถั่วลายเสือ
ต้มก่อนแล้วเอามาคั่วโอ้ยนี่ทำยาก
อ๋อต้มก่อนแล้วค่อยมาคั่ว
อันนี้ อร่อย
อุ้ยอันนี้กรอบ
อันนี้ถั่วอะไรคะ
ถั่วสิ้นลายค่ะ ต้มก่อนแล้วเอามาคั่ว
คนละแบบกันเนาะ
ค่ะ อันนี้คั่วเลย
อันนี้ลำอันไหนลำ
อ๋อนี่คั่วเลยนี่ต้มก่อนค่อยมาคั่ว
อันไหนมันนุ่มเพราะ
อ๋อมันเป็นถั่ว
อืม
เคี่ยวดี
ประเภทเดียวกันแต่ทำต่างกัน
จ้ะ
อ๋อ
เดียวกัน
ถั่วลายเสือเหมือนกัน
ถั่วลายเสือ
พอไปต้มแล้วมันก็เลยสิ้นลายไงอ๋อ
ต้ม
อ๋อนี่ถั่วลายเสือนี่ถั่วสิ้นลายโอ้โหตั้งชื่อน่ารักมากเลย
<laughs>
เหมือนกันค่ะ
อ๋อโอเคแต่ว่านี้อร่อยกว่าว่ะ
ฉันชอบมันนี้ว่ะ
มันกรอบ
ชอบต้มก่อนเหรอ
อันนี้กรอบกว่า
เอาไปดูการ
ทางร้านไม่ได้ขายเป็นลิตรแล้วนะคะใช้วิธีชั่งน้ำหนักแทนค่ะ
อ๋อ
มันดูการคั่วถั่วนะฮะ นี่นะคะ
โอ้นี่ไฟเตาถ่าน
เขาใช้ทรายในการคั่ว
ใช้ฟืนใช้ฟืน
นี่ค่ะ เกลือแล้วก็ทราย ดูการคั่ว
อ๋อคั่วในทรายเนาะ
นี่นะคะ
คั่วเกลือไม่ใส่
เอาเกลือเกลือไม่ใช่ทราย
เกลือเหรอ
ค่ะ
อ้าวเกลือ
โทษทีผิดข้อมูลผิดพลาด
โหนึกว่าคั่วทราย
คั่วในเกลือ
ทำไม เกลือมันดำอ่ะ
โอ้มันก็ดำ
มันใช้นานๆมันก็ดำ
อ๋อตอนแรกมันเป็นสีขาว
มันนอกมาก
เราก็เลยนึกว่าเป็นทราย
มันนอกมาก
<laughs> ไม่รู้จัก
มันนอกมากเลยคั่วทรายคั่วเกลือว่ะ
เสียงดังเบาๆหน่อย
อันนี้กรรมวิธีอะไรคะ
มาหา มาคัดแยกเม็ด
ออกค่ะ
อ๋อแบบไม่สมบูรณ์
อันนี้เป็น
แล้วทิ้งแล้วเอาไปทำอะไรได้คะ
แผนก QC แผนก QC ตรวจสอบคุณภาพ
ถั่วไม่ได้เกรดเอาไปเลี้ยงสัตว์
อืม
จริงๆแล้วที่นี่
โอ้ดีนะที่นี่กรรมวิธี
เอ๊ะปลูกถั่วเองด้วยค่ะอันนี้ที่นี่
ไม่ได้ปลูกค่ะ
อ๋อเขามาส่งไม่ได้ปลูก
อ๋อแต่ปลูกที่แม่ฮ่องสอนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไม่ต้องสอน
โอ้โห
ไม่ต้องออกมาโอ้โหนี่ไงนี่ไงออกมาแล้ว
อืม
อืม
แล้วเราจะรู้ได้ไงฮะว่าแบบแค่
มันสุกแล้ว
สุกแล้วเหรอ
ไหนถึงพอแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อพอแล้วเนี่ยมันก็จับดูค่ะ
จับดู
จับดู
จ้าจับดูแบบนี้แหละเออสีมันเหลืองแล้วเนี่ย
ชิมดู
อ๋อเหรอใช้วิธีนี้
ชิม
จ้า
โอ้โหร้อนๆจากเตาเลย ควันออกปากเลย
<laughs>
คั่วเสร็จใหม่ๆจะยังไม่กรอบนะต้องทิ้งไว้สักพักถึงจะ
จ้าจ้า
ใช่ต้องให้มันเย็นหน่อย
กรอบ
ถ้าต้องเย็นๆที่นู้นละกรอบ
อืม
อืม
ออกมาจากเตามันไม่กรอบ แต่หอมเนาะ
ถั่วตอนคั่วถั่วตอนหน้าหนาวนี่ยังพอทำหนาวถ้าหน้าร้อนเป็นไงฮะ
เหงื่อแตก
คนคั่ว เหงื่อแตก
อันนี้ขวดอันนี้คือถั่วสิ้นลาย
ถั่วสิ้นลายต้มก่อนคั่ว
อ่า เห็นสีแล้วคือถั่วสิ้นลาย
เขาเรียกว่าโถโถโถ
โถโถ
อยากรู้เกลือ
เนี่ยเกลื
เกลือก่อนคั่วเกลือใหม่อ๋อเกลือมันป่นเนาะใช้
อที่ใช้
จ้า
เกลือป่นคั่วนะ
ซื้อจากไหนฮะเกลือจากไหนฮะ
ก็เขามาส่งค่ะจากที่ไหนค่ะ
เกลือบนภูเขาแน่เลย
อืม
ไม่ใช่เกลือทะเลมั้ง
อืม
เดี๋ยวถ้าเอาเขาเรียกเขาเท่าไหร่
แล้วใช้เปลี่ยนเกลือบ่อยแค่ไหนฮะ
ถ้าเข้าไปเข้ามาสีลำแล้วก็เป็น
อ๋อสีมันดำมันเข้มแล้วก็เปลี่ยน
อ๋อนี่ฮะเกลือที่
นี่เกลือที่ทิ้งแล้วมันก็จะสีนี้
จ้านี่แหละ
เอ๊ะแล้วอย่างนี้ถ้าเยอะๆเราเอาเกลือไปทิ้งที่ไหนฮะ
อ๋อจากใส่กระสอบเร็วมีคนมาเอา
อ้าวเหรอ
เขาไปทำอะไร
เอาไปใส่โซนนะคะ
เขาไปทำอะไรฮะใส่สวน
ใส่โซนใส่มะพร้าวแบบเนี้ย
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อให้มันหวานไง
ให้มันหวาน
ใช่
เพราะถ้าคั่วแล้วมันก็จะไม่ทำให้ดินเค็ม
ใช่
อืม
อืม
โอ้ใช้ประโยชน์ได้หมดเลยเนาะ
ใช้ประโยชน์ได้หมด
ไม่มีอะไรทิ้งเลย
อืม
แล้วฟืนนี่โอ้ก็ใช้เปลืองเหมือนกันใช่ไหมฮะ
อืม
ใช้เปลืองเหมือนกัน
โอ้หน้ากองฟืนนี่ไม้อะไรฮะ
ไม่มันเลยค่ะ
ไม้อะไรก็ได้
ไม้อะไรกัน
ไม่อะไรก็ได้
ถ้ามันติดไฟก็โอเค
วิธีนี้มีมากี่ร้อยปีแล้วฮะ
โอ้ เหมือนแล้วค่ะ
รุ่นพ่อรุ่นแม่นั่นเนาะ
ก่อนหน้านั้นอีกมั้ง
อืม ขอบคุณนะครับ
มาดูก่อน
เพิ่งเปลี่ยนเกลือใหม่เกลือยังใหม่ๆอยู่สีขาวๆอันนี้เกลือเก่าแล้วนะครับ นี่เกลือใหม่ๆโอ้ต้องกรองให้มันละเอียดด้วยนะ
อืม คิดดูเดี๋ยวว่า
กรรมวิธี
เกลือดำๆนี้ยังมีคนเอาไป
เอาไปใส่ต้นไม้ไง
ใส่ต้นไม้ให้
คล้ายๆขี้แดดนาเกลือทางแม่กลอง
เออ
ใส่มะพร้าวใส่อะไรพวกนี้มันก็จะหวาน
ร้อนๆด้วย
ใส่ส้มโออย่างนี้นะ ออฟ
ภาษาไทยใหญ่แวะแหล่จิ้มโทก่อนว่าแปลว่าแวะ
เที่ยวชิมถั่ว
เที่ยวชิมถั่วก่อน
ก่อนค่อย แวะเที่ยวชิมถั่วก่อนค่า ภาษาไทยใหญ่ แวะเลจิมโถก่อนค่าออ
อ๋อนี่อึ้งมาดูวิอันเนี้ยกระป๋องสีฟ้านี่คือลิตร
จ้ะ
แต่เขาก็ต้องชั่งกิโลนะ
อ๋อ ถุงหนึ่งคือ1 ลิตร
1 โล
ถุงหนึ่งมีครึ่งโลค่ะ
อ๋อถุงละครึ่งโล
คือทำไมเมื่อก่อนขายเป็นลิตรแล้วถึงไม่ขายเป็นลิตรแล้วล่ะคะ
แบบ อะไรนะสรรพากรเขาให้ขายเป็น
อ๋อกรมสรรพากร
อ๋อ
ค่ะ
ไม่ขายเป็นโล
อ๋อจะได้คิดภาษีถูกต้อง
ให้ขายเป็น ให้ขายเป็นขีดเป็นโล
อ๋อเมื่อก่อนขายเป็นลิตร
อืม
จ้ะ
แรกๆเลยอ่ะลิตรละเท่าไหร่ฮะ สมัยโบราณนู่น
30-40มั้ง <laughs> เขาทำมา20
30-40
กว่าปีแล้วค่ะเนี่ย
เนี่ยเหรอ 20
อืม
จ้ะ
กว่าปีแล้ว
แล้วตอนนี้เหลือโลเท่าไหร่ ตอนนี้โลเท่าไหร่ประมาณ
ตอนนี้โล200ค่ะ
อ๋อครึ่งกิโล100
ครึ่งโล100ค่านี้ 220
แต่ ก็ให้เขาเถอะกว่าเขาจะ
อ๋ออันละสิ้นลายจะแพงกว่า
คั่วได้
แพงกว่า
เพราะมันเสียเวลาต้มอีกอืม
เพราะว่าต้องเสียเวลาไปต้ม
ต้ม
เอามาคั่วอีก
อร่อย
มาคั่วก็นานกว่าจะได้
อืม
อ๋อนานกว่านี่อืม
เพราะค่ะเพราะว่ามันต้มอ่ะ
เพราะมันต้องไล่ความชื้นออกก่อน
อืม
จ้ะ
โอเค จะไปไหนครับ
ไปถ่ายรูปกับสะพานสู้ตองเป้
หยกพม่าก็มี
ที่ทำแหวนเงินแท้ด้วยเนี่ย อุ้ยมีนี่ปลาด้วย มีบอก ไม่มี นี่แปลก อ๋อ บัว เยียบ
สูตองเป้สูตองเป้ อืม
ผ้าพันคอ
อืม
ไอ้อึ้งซื้อเหล้ากินบอก
<laughs>
มีเหล้าลิ้นจี่ด้วย
เห็นเหล้าไม่ได้เลยนะ
เหล้าลิ้นจี่ของที่นี่เปล่า เหล้าผลิตที่ไหน
อันนี้เป็นของแม่ฮ่องสอนที่นี่เลยค่ะ
เท่าไหร่ฮะ
350ค่ะ
รสชาตินี้ชิมไหม
นี่ให้ชิมค่ะ
จริงป่ะมาเลย ไอ ขอบคุณค่ะ
ไปไหน
ซื้อเสื้อผ้า
มันแล้วแต่คนชอบบางคนก็ชอบคอ
มา
เนี่ยค่ะประเดิมให้สวยๆเลยจ้าไม่2,300ลดเยอะมากจาก2,700ค่ะพี่
สวยๆทั้งนั้นเลย ลายสวยเนาะ ชอบเหรอ ตัวเท่าไหร่
2,590
2,000 กว่า
สวยค่ะ มันจะแยก
โอ้สวยอ่ะ
ลองใส่ได้นะคะชอบตัวไหน
ไปไป
มาจ้ะมา
ไปเดินสะพาน
มาเดิน สู้ต่อ มีกาแฟสดด้วย เดี๋ยวเรามากินกาแฟกัน ร้อน30เย็น40เดี๋ยวมา เดี๋ยวไปเดินก่อนแล้วมีอาหารด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ โป่งโป่ง อันนี้เรียกว่าดอกอะไรจ๊ะ อ๋อ ดอกเก๊กฮวยสวยจังเลย นี่นะคะมี สะพานซูตองเป้เรามีทั้งเครื่องดื่ม กาแฟสดชา มีทั้งร้อนทั้งเย็นแล้วก็มี ข้าวนะครับ
อาหารตามสั่ง
อาหารตามสั่งราคาก็ปกติไม่แพง ไม่ต้องกินมาถ้ามากินที่นี่ได้ มานั่งกินแล้วก็ชมบรรยากาศไปด้วยสดชื่น
ชม
จะส่งจดหมายไปถึง ใครก็ได้นะส่งตรงนี้ นายไปรษณีย์58,000
เหนื่อยก็พัก
เหนื่อยก็พักอันนี้คือจักรยานของบุรุษไปรษณีย์
ไม่ลำ
มาจอดทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ อันนี้สะพาน เขาเขียนว่าวัดภูสมะ ดา วาราม วัดภูสมะวารา นาราม วัดภูสมะ นาราม อันนั้นนะฮะ สวัสดี ชื่อวัดภูสมะนาราม ที่เขาเรียก สะพานไม้ไผ่ซูตองเป้ เดินเดินอยู่นี่ เฮ้ย ฮะ
สุเมธดาบส
สุเมธาดาบท
อ๋อสุเมธาดาบสพระโพธิสัตว์
พระโพธิสัตว์ ดูท่าท่านนะฮะ
อ๋อ แพงกลิ้งน่ะท่าแพงกลิ้ง
ไม่ใช่แผงกลิ้ง ฤาษีดัดตน
<laughs> ฤาษีแพงกลิ้ง
ไม่ใช่ฤาษีแผงกลิ้ง
<laughs> พระสุเมธาดาบสพระโพธิสัตว์
ใช่ นั่งกินกาแฟสด ต้ม สะพานไม้ไผ่ซูตองเป้กัน
สะพานไม้ซูตองเป้ คำว่าซูตองเป้นะครับเป็นภาษาไทยใหญ่แปลว่าอธิษฐานสำเร็จ
เขาถ่ายรูปอยู่ผู้ชาย
หรือบางคนก็บอกว่าแปลว่าความสำเร็จนั่นเองครับ โดยสะพานนี้สร้างขึ้นมาจากความร่วมมือร่วมใจกันของพระภิกษุสงฆ์และชาวบ้านในหมู่บ้านกงไม้สัก ที่ช่วยกันสานไม้ไผ่เป็นแผ่นทอดยาวข้ามทุ่งนาที่เจ้าของเขาอุทิศถวายแก่ทางวัดนะครับ จึงกลายเป็นสะพานที่เชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้านกงไม้สักและสวนธรรมภูสมะ มีขนาดความกว้างประมาณ 2 เมตร ยาวประมาณ 500 เมตรครับ
วางเชิงเทียน
ไข่กลางคืนมันจะสวยมากเลย
วางเทียนวางเทียน วางเทียน ตอนคืน
วางไอ้นี่ใกล้กับน้ำมัน
ตอนคืนก็จะสวยเพราะมีไฟตลอดเส้นทางสะพาน
เพราะใกล้กลางคืนเวล
นั่นแหละ
กลางคืนตัวอะไร
ถั่วนี่ สวนถั่วครับน่าจะถั่วลายเสือ
จริงเหรอ
เพราะที่นี่ถั่วลายเสือขึ้นชื่อ
ขึ้นชื่อว่าอะไร
อร่อยมาก
แล้วมีเสือทิ้งลายปะ
โดยที่ชาวบ้านและพระภิกษุสงฆ์ก็ได้ใช้สะพานซูตองเป้นี้ในการสัญจรไปมา เกิดเป็นการเชื่อมโยงกันนะครับระหว่างชาวบ้านและพระพุทธศาสนาได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยล่ะครับ และด้วยความสวยงามและมีเอกลักษณ์ของสะพานซูตองเป้จึงทำให้ที่นี่กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันดับต้นๆของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเลยล่ะครับ หากทุกๆท่านชื่นชอบในเนื้อหาสาระที่ทางช่องเปิดเบิ่ง Channel ของเราได้นำมาฝากในครั้งนี้ก็ช่วยกรุณากด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับจะขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงกราบขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ